คนหนึ่งนะครับพาเด็กพาลาข้ามเมือง ผู้ชายคนนั้นเนี่ยให้เด็กขี่ลานะครับ พอคนเห็นคนก็บอกว่าเฮ้ยทรมานคนแก่ว่ะทำไมให้คนแก่เดินเขาก็เลยเปลี่ยนครับให้เด็กลงมาเดินนะครับ แล้วก็ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็ขึ้นไปขี่หลังลา พอชาวบ้านเห็นคนก็บอกว่าเฮ้ยทรมานเด็กว่ะทำไมให้เด็กเดินแล้วผู้ใหญ่ไปนั่งอ่ะทีนี้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็ขึ้นไปขี่ลาเลยนะครับพอชาวบ้านเห็นชาวบ้านก็บอกว่าเฮ้ยทรมานสัตว์อ่ะโอ้โหรับน้ำหนักไม่ไหวมั้งนะได้ยินดังนั้นแล้วเนี่ยทั้งผู้ใหญ่และเด็กก็เลยลงมาจากลาทั้งคู่ ชาวบ้านเห็นก็เลยด่าว่าไอ้โง่มีลาแล้วทำไมไม่ขี่วะจะลงไปเดินทำไม เมื่อได้ยินดังนั้นแล้วนะ ผู้ใหญ่คนนี้ก็พาทั้งลาและเด็กเนี่ยแล้วก็ตัวเองด้วยเนี่ยขึ้นไปบนรถบรรทุกนะครับแล้วก็เดินทาง พอชาวบ้านเห็นก็บอกว่าเฮ้ยเปลืองน้ำมันมีลาทำไมต้องใช้รถอีก วันนี้ไม่ว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็ตาม ก็จะมีคนวิจารณ์เสมอ เราหลีกเลี่ยงคำวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตให้มีความสุขก็คือการเป็นอิสระจากความคิดเห็นของคนรอบข้าง ถ้าเราตัดสินใจจะทำอะไรก็ตาม และเราพิจารณาว่าสิ่งนั้นเนี่ยดีกับเราแล้วนะครับ ดีกับชีวิตของเรา ดีกับคนรอบข้างแล้ว ให้ลงมือทำครับ โดยไม่ต้องสนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เพราะถ้าต้องมานั่งแคร์ข้อคิดเห็นหรือคำวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยตลอดทางเนี่ยเราจะมีความทุกข์มากๆ ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ